เรียบร้อยนะโอเค
เย็บพริกเย็บพริก
อ่ะมึงหันมาเลยค่ะอีดอก
ผมต้องยืนตรงไหนพี่
นะ
ยืนตรงนี้ไหม
ยืนตรงนั้นแหละถอยนิดนิดนิด ประมาณนั้น
อ๋อได้ครับพี่ครับ
อันนี้ที่งั้นขอไล่ประเด็นก่อนเลยแหละ
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ตั้งแต่เริ่มกับก้อยเลย
ครับพี่
ตอนนั้นถึงตอนที่ออกมาแถลงว่าเราโอเคแยกกันแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะห่างกับน้องประมาณ2 เดือนแล้วมั้งครับใช่ครับพี่
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ได้ติดต่อกันหรือว่าได้พูดคุยกันบ้าง
จริงๆพูดคุยกันแทบทุกวันนะครับแต่ว่าจะคุยเฉพาะเรื่องน้องไนล่าเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันไง
อ่า
ก็เวลาจะคุยก็จะคุยเฉพาะแบบเรื่องหมาเพราะว่าทุกวันนี้เหมือนมีลูกกับพี่ก็สลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดผมทำงานเยอะก็จะไปส่งที่บ้านน้องก้อยครับถ้าน้องก้อยทำงานเยอะผมก็จะไปรับน้องหมามาไว้ที่บ้าน
อ่า อ่า อ่า
มันผ่านระยะทำใจหรือยังคะนิกกี้ขา
หลายคนอาจจะมองว่า
อะไรนะครับ
ผ่านระยะทำใจมาหรือยัง
ผ่านระยะทำใจหรือยัง
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุขแล้วครับเพราะว่า2
อ่า
เดือนแล้วพี่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
เรียกว่าพอ move on ได้ไหม
move on ยังไม่ได้ดีกว่าพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นว่าก็ไปเจอกันบ่อย
แต่มันไม่ บ่อยเออ
เจอกันก็เจอเฉพาะส่งน้องหมาครับพี่แล้วก็มีเจอกันรอบเดียวก็คือเจอกันตอนที่เขามาทานข้าว
ไว้ เออ
แล้วก็ผมเอาหมาไปอาบน้ำ
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียว
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียวแต่ว่าบางครั้งเวลาไปส่งน้องหมาที่บ้านก็จะเจอเขาก็มีบ้างครับ
แต่วันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกันนั่นแหละวันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกัน
อะไรนะครับ ใช่พี่เพราะว่าไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันในมองกล้องนี้มากมีหลายกล้องไง
<laughs>
อ๋อเพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันไงพี่เราก็แบบว่าเลิกกันดีอะ
เออ อ่า
ยังแบบว่าห่วงใยกันแบบคุยปรึกษากันตลอดครับ
คำว่าห่วงใยกันอาจจะทำให้เราคิดว่าอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม
อันนี้กลับมาคือดีได้ไหมมันอันนี้ผมมันไม่ได้แบบว่าอยากตอบแบบดารานะพี่
อ่า
แต่ อนาคตอันนี้พูดจริงเลยอันนี้พูดจริงเลยถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับไปคบกับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อนาคตเลยครับอันนี้
เรายังไม่คิด
เรียกว่ามีโอกาส return ได้
เพราะว่าผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะถ้าผมมองนะเพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาส
เออ
ใช่พี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดน้องเขามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ให้น้องเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปก่อน
อ่า
ส่วนเราก็โอเคตอนนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วจะอยู่แบบไม่มีใครเนี่ย
อะไรนะครับพี่
เราไม่มีใครจริงเหรอ
จะอยู่แบบไม่มีใครเนี่ย
อยู่แบบไม่มีใครเหรอพี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะพี่เพิ่งเลิกเองเพิ่งเลิกมาแบบว่า2 เดือนน่ะแล้วก็ผู้หญิงเขาก็น่าจะกลัวเราด้วยมั้งเพราะ
อ่า
อ่า
ว่าภาพลักษณ์เราก็ดูเป็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ไง
จริงๆถาม
อ่า
ใช่พี่
ที่ระหว่างทางมาเราได้มีการไปง้อเขาไหมหรือว่ามีการไป
เออ ตั้งแต่แยกกันมา2 เดือน
ปิดรอยรั่วตรงไหนไหม
คือโทรหาเขาช่วงแรกๆครับพี่โทรหาเขาช่วงแรกๆครับแต่ว่าเราก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยน้องเขาน่าจะแบบสบายใจกว่า
อืม อืม
ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นน้องเขามีความสุขแล้วก็โอเค happy อยู่อย่างนี้ก็โอเคครับ
ยัง support เรื่องงานกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ก็ support กันตลอดครับเรื่องงานครับ
นิกกี้แสดงว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลย
ยังเลยพี่เพราะว่าเพิ่งเลิกแค่อ๋อโทษเห็นพี่ถามไง
เอายังไงเพราะว่า
มองกลางตลอดเลย
อะไรนะครับอ๋อมองตรงเพิ่งเลิกแค่2
มองกลาง
เดือนไงพี่ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนเลยครับ
อย่างนิกกี้ได้ถามเขาบ้างไหมว่าแบบได้ถามเพื่อนเขาบ้างไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเวลาแบบ
อ๋อไม่เลยครับพี่ผมไม่ได้แบบว่าติดต่อใครเลยครับถ้าเกิดคุยก็คุยเฉพาะกับแม่ น้องก้อยครับแล้วก็คุยกับน้องก้อยครับกับเพื่อนๆเขาผมไม่ได้ติดต่อเลยครับ
แล้วแบบนี้คือทางก้อยคือสามารถคิดว่าเขาจะเปิดใจไหมหรือว่าเขาจะแบบความรู้สึกเดียวกันกับเรา
ก็ผมเขาก็ยังคุยดีนะพี่แต่ว่าตอนนี้คุยแบบว่าพี่น้องมากกว่าครับคุยแบบเพื่อนไงปรึกษาเฉพาะเรื่องน้องหมาเลยเรื่องอื่นไม่มีเลยครับตอนนี้
อย่างที่ผ่านมาเราได้เคลียร์ดราม่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นหรืออะไรยังไงเพราะว่านุ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
คนรอบข้างแบบ
ครับ
คนที่สามต่างๆที่โดนเข้ามาโยงอะไร
หลังจากนุ่นออกมาพูดเราได้คุยกับนุ่นไหมครับ
ก็คุยครับคุยกันแรกๆนะครับน้องเขาก็เครียดไงผมก็บอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ห่างๆกันก่อนนะน้อง น้องก็ไปใช้ชีวิตของน้องก่อนอะไรเงี้ยพี่เพราะจริงๆเขาก็มีแฟน ใช่ครับ
ไม่ได้ขอโทษนุ่นขอโทษอะไรอย่างงี้
แต่เขาก็โดนกระแสค่อนข้างแรง
ขอโทษครับพี่ก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวครับขอโทษน้องเขาที่ทำให้แบบว่าน้องเขาแบบโดนด่าลำบากอะไรเงี้ยครับขอโทษไปแล้วครับ
สำหรับนิกกี้มองว่าเหตุการณ์นี้คือแบบว่าน้องก็คือก็โดนถล่มค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ใช่ครับพี่โดนหนักครับน่าจะโดนหนักที่สุดในชีวิตของน้องเขาแล้วมั้งครับใช่ครับตั้งแต่น้องเขาเข้าวงการมา ใช่พี่ก็ขอโทษแล้วแต่ว่าขอโทษส่วนตัวนะโทรไปขอโทษ
ตอนนี้เรียกว่าเราเดินหน้างอก้อยไหมคะ
ไม่แล้วครับพี่ถ้าบอกว่าเดินหน้างอก้อยนี่คือไม่ได้แบบว่างอน้องก้อยเลยครับเพราะว่าถ้าเห็นเขาใช้ชีวิตทุกวันนี้เขามีความสุขแล้วเราก็โอเคไงเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็ทำงานของเราก็โอเคต่างคนต่างมีความสุขก็โอเคครับพี่
รอบนี้อยากโสดนานไหม
ฮะ
อยากโสดไปนานๆไหม
ก็ยังไม่อยากมีแฟนนะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าแบบว่า
ไม่ได้ปิดใจนะปิดใจเลยเหรอหรือว่า
อะไรนะครับพี่
พักใจเลยช่วงนี้ไม่เปิดเลย
มันเพิ่งเลิก2 เดือนไงพี่ใช่ไหมล่ะเพิ่งเลิก2
แต่มันแปลกมากเลยนะ
เดือนน่ะ มันยังไวอ่ะ
เออ
กลุ่มเราเลิกกันมาเป็นโดมิโนเลยนะมาไทยแจ็คแฟนฉัน
เออ เออ
แก๊งเราอ่ะ
อ๋อไอ้แจ็คเหรอ
แก๊ง
ไอ้แจ็คโสดแล้ว
ก็ได้ไงเลิก
ไอก็โสดแก๊งเราเป็น
ใช่ครับ
แก๊งคนโสด
แก๊ง
ผมก็นั่น
แก๊งคนโสดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
รวมกันแบบ
รวมแก๊งคนโสด
แก๊งคนโสด
ดวงแก๊งจะโสดนะครับ
แก๊งคนโสด
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่แจ็คแฟนฉันเขาว่าโสดแล้วเขาก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นกับผมนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นทริปเยียวยาใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะแบบพักผ่อน
ไม่ตอนแรกเขาจะไม่ไปแต่ว่าพอเขาโสดเขาก็เลยขอไปด้วย
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เขาโสดจริงไหมคะนิกกี้
อะไรนะครับ
เขาโสดจริงไหม
โสดจริงโสดจริงหลายคนอาจจะคิดว่าเขาแบบว่าโสดเพราะว่าโปรโมทเพลง ไม่ใช่ครับเขาโสดจริง
แล้วมีข่าวว่าเขาไปคุยกับนางเอกจริงไหม
อะไรนะ
โสดปุ๊บแล้วคุยกับนางเอกคนใหม่เลย
อันนี้ไม่รู้อันนี้เขาพูดเอง
อ๋อเราไม่หลุดเหรอ
ผมไม่รู้
เราไม่หลุด
หน้าเราดูเลิก
ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ถ้าพี่รู้พี่ก็ต้องไปถามเขาเอง
มีมูลนะข่าวนี้มันมีมูลนะ
อะไรนะ
มันมีมูลไหมข่าวเนี้ย
ข่าวนี้ไม่มีมูลนะ
อันนี้ผมไม่รู้เฉพาะเรื่องแจ็ค ไม่ใช่เรื่องผม เรื่องแจ็คเรื่องแจ็ค
ฮิวใจเพื่อนยังไงบ้างครับพี่นิกกี้
อะไรนะครับ
ดูแลใจเพื่อนยังไงบ้าง
ฮิวใจเพื่อนยังไง
ดูแลใจก็เนี่ยพี่ก็โอเคครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับมันก็โอเคก็ผู้ชายผู้ชายอ่ะมันก็
ตบไหล่ตบไหล่
ไอ้เราสองคนปรับทุกข์กันไหม
ตบไหล่อ่ะ ไอ้แจ็คมันพึ่งไม่ค่อยได้อ่ะพี่ มันเคยมาแบบมันเคยมาที่บ้านผมอ่ะจะมาแบบปลอบใจผมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นปลอบใจผมเลยมันก็แค่ถามผมว่า โรงแรมแถวไหนอะไรเงี้ย มันดูแต่รูปหมอนวดอะมาบ้านผมอะ
เพราะวันนั้นแจ็คพูดว่านิกกี้ก็โสดแล้วเดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมแบบผู้ชายผู้ชายหลายคนเลยถามว่ากิจกรรมแบบผู้ชายคืออะไร
ครับ ครับ
อ๋อกิจกรรมแบบผู้ชายครับพี่ก็น่าจะไปเที่ยวแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันงี้มั้งครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนมีแฟนก็ไปเที่ยวไม่ได้ไง
อ่า
อันนี้พอโสดกันก็ไปเที่ยวด้วยกันได้
เที่ยวแบบไหนที่ญี่ปุ่น
ไม่มีใครว่า
แพ้กิจกรรมอะไร
เราเที่ยวแบบไหน
แพ้กิจกรรมอะไรไปบ้าง
ก็ไปเที่ยวแบบไปดูร้านราเมงครับ ไอ้พูดจริงพูดจริง
เออ
เพราะว่าพี่เบียร์ประโยคเขาเปิดร้านราเมงอะ แล้วเขาอยากชวนหุ้นเขาก็เลยพาไปดูร้านราเมง
ไม่
แล้วก็จะเอาร้านราเมงมาเปิดที่เมืองไทย
อ่ะอันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้ว
ใช่อันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้วครับ
ก็คือไม่มีสาวไป
อะไรนะครับ
เวลาเป็นข่าว
เราเป็นเส้นขาวไหม
ขาวจั๊ว แกล้ง
จริงๆ
เส้นราเมงนี่คืออยู่แถวไหนคะ
อะไรนะครับ
เส้นราเมงอยู่แถวไหน
ไปฟุกุโอกะครับพี่
ฟุกุโอกะ
เพราะว่าบินไปโตเกียวก่อนแล้วก็ร้านราเมงอยู่ฟุกุโอกะ
อ่า
ก็เลยบินไปแบบว่าพี่มองผู้ชายไปเนี่ย โอ้โห สัมภาษณ์ผมแต่ตามองผู้ชายตลอดเวลา
นิกกี้กลัวไหมว่าพอเราโสดปุ๊บเราสาวเขาจะไม่กล้าเข้ามาอีก
ครับพี่
เออสาวๆเขากลัวที่เราพูดอะภาพลักษณ์เราอะ
เราก็เข้าใจเขานะพี่เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบว่ามาดูตัวเองแล้วก็คงไม่ค่อยชอบตัวเองหรอกเพราะว่าภาพลักษณ์ก็มีแต่แบบว่าทะลึ่งเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็เข้าใจครับไม่ได้อะไรเลย
เรางั้นเราจะปรับภาพลักษณ์ไหมให้ดูแบบนิ่งๆขรึมๆบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องลันลา
อะไรนะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้ว
อ่า
ตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้วว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้วตอนนี้ก็พยายามจะไม่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวผู้หญิง
ตัดไปเลยเหรอเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่โดนตัวเลยพี่ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่แบบไอ้นั่น
เออ
ยังไม่โดนตัวเลยใช่ใช่พี่เพื่อความมองใครอีกอะ
ตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ มอง
นิกกี้ค่ะ
อ๋อ
คือหล่อวันเนี้ย
เพราะตรงบันไดเลื่อนไม่มีใครมอง
ครับพี่
โอเค
ก็คือเหมือนเราเข็ดกับความรักไปเลยไหมคะหรือว่าก็คือรอเวลาทำใจก่อน
ก็ไม่เข็ดนะครับพี่เพราะว่าความรักที่ผ่านมามันก็มีความสุขไงน้องเขาก็แบบว่าดีมากครับก็ไม่ได้เข็ดครับพี่
เรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงเราเยอะไหม
อะไรนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงเราเยอะไหม
อ๋อมันก็มีอยู่แล้วครับพี่แบบว่าลูกค้าเขาก็แบบว่าชะลอไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะครับพี่
อ่า แสดงว่าก็คือรายได้เราหายไป
โอ้ผมไม่เป็นคนไม่ได้แบบว่าเครียดไงผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีใครจ้างผมก็ฟิตเนสอยู่บ้านแล้วกัน
กี้ลูก
นี่ถ้าแบบผิดก้อยเขามีความสุขแล้วถ้าอยู่
ไม่ได้เครียด
หลอก
วันหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้โหยินดีมากๆครับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนดีครับพี่น้องก้อยอ่ะเขาเป็นคนดีมากอ่ะถ้าเกิดเขาแบบเจอคนที่แบบว่าดีหรือว่าเหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจกับเขามาก
มันจะโอเคใช่ไหม แล้วไม่เสียดายเหรอพี่
ๆโอ้โหเสียดายไหมเหรอพี่ ไม่นะเพราะว่า3 ปีที่ผ่านมามันก็มีความสุขแบบมากๆแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจกับเขาด้วยถ้าเกิดเขามีเพราะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ
แต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสแต่ก็ยังไม่เป็นโอกาสถ้าคือว่าวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างไม่มีใครแล้วรู้สึกว่าเออโอเคเราน่าจะปรับตัว
ฮะ
พร้อมก็กลับ
เข้ากันได้ใหม่จะกลับ
ใช่ใช่
มา
มาใหม่
ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่วันนี้
อีกมุมนึงคนก็ชมก้อยเยอะมากว่าแม้จะเลิกกันแต่ว่าก็ยังให้เกียรตินิกกี้เสมอไม่เคยแบบว่า
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเลิกกันดีมากครับพี่เลิกกันดีมากแบบว่าเลิกกันดีอ่ะไม่ได้แบบทะเลาะกันเลยครับตอนเลิกกันเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันครับพูดกันแบบดีๆครับ
ล่าสุดชาวเน็ตอยากให้เราไปเล่น MV ของแจ็คแฟนฉัน
อ๋อไอ้แจ็คแฟนฉันมันถ่ายแล้วครับ MV อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามีหลายคนพี่รอดูครับเขาก็จะหลอกมาริโอมาเล่นนิดนึงมีผมมาเล่นนิดนึงแล้วก็มีเบสคำสิงมาเล่นนิดนึงทุกคนมาเล่นฟรีหมดครับไม่มีใครได้ค่าตัว
อ่า